คุณเทยหาเป็นยังไงบ้าง เสร็จเรียบร้อยทุกกระบวนการแล้ว
ค่ะดีค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลย
ค่ะคุณหมอมือเบามากค่ะ
อืม
พี่จะมีปัญหาในเรื่องการมองค่ะ มุมมองพี่จะเหมือนมันแคบค่ะ แล้วพี่ก็จะใช้หน้าผากเปิดตา เพราะว่าตาพี่ตกเยอะ มองอะไรมันไม่ค่อยเต็มที่ค่ะ พี่ก็ดูโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลนะคะ เลือกดูว่าโรงพยาบาลไหนบ้างที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องของตา แต่พี่เห็นเขารีวิว แล้วก็มีความรู้สึกว่าของโรงพยาบาลคุณหมอลูกหนูเนี่ย มีการทำตาที่เป็นธรรมชาติที่ต้องการจุดนี้ เพื่อนๆทางบ้านนะคะ ท่านใดมีปัญหาแบบพี่นะคะ หรือว่าคล้ายพี่มาปรึกษาก่อนได้เลยค่ะ คุณหมอจะแนะนำให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ราคาไม่ได้แพงเลยทำครั้งเดียวจบค่ะ รับรองค่ะ คุณหมอดูแลเป็นอย่างดี โรงพยาบาล เค เอ็ม บี ค่ะ
โรงพยาบาล เค เอ็ม บี เพราะเราไม่ได้มีดีแค่ดูดไขมัน